จอดแบบทั่วร้านของเราเลยนะกระบะโครงสร้างสวยๆนะหน้าหล่อๆสไตล์ Rocco แบบนี้จัดเต็มมาเลยนะครับหรือว่าจะเป็นคันนี้ดีรถกระบะ4ประตูยกสูงได้คาริบอยหลังมาจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะหล่อๆแบบนี้นะรู้ไหมราคาเท่าไหร่ 495,000 บาทเท่านั้นนะหรือผ่อนเพียง 8,000 บาทตลอดอายุสัญญากันไปเลยจ้ามี toyota ก็ต้องมี isuzu ชุดแต่งเต็มลำไปไหนไม่มีเขินกับเจ้า isuzu D-Max 3.0 เพชรไฮ 4x4 V-Cross อีกแล้วครับท่านแต่คันนี้พิเศษหน่อยนะจะได้แม็กซิ่งนะหรือแม็กแต่งสไตล์ฮัมเมอร์นะชุดกันชนหลังนะสไตล์วัยรุ่นออสเตรเลียโอ้โหงานมีที่ลากจูงเรือมาให้โครงสร้างดีๆราคาสุดว้าวที่เรามีอันนี้คือเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับผมที่ผมเอามาให้ดูนะแต่รถกระบะของเรามีมากกว่า 20-30 คันเลยนะครับผม
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้นะมาเจอกับมิน thorauto อีกแล้วนะครับวันนี้ผมมาพามาชมนะครับผมรถกระบะโครงสร้างสวยๆนะราคาเริ่มต้นแค่ 400,000 บาทเท่านั้นนะครับผมมาดูเลยว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างให้รับชมกันนะครับผมแต่เราพามาดูนะจอดแบบทั่วร้านของเราเลยนะกระบะโครงสร้างสวยๆนะจอดอยู่ข้างหน้าเลยนะโชว์สง่าราศีอยู่นะครับผมกับเจ้า Toyota Revo Rocco คันนี้นะ 2.8G Prerunner นะได้รถหล่อๆแบบนี้นะได้รถปี 2019 เกียร์ออโต้4ประตูยกสูงนะราคา 679,000 บาทนะหรือผ่อนเพียง 12,000 บาทตลอดอายุสัญญากันเลยทีเดียวเชียวนะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีมาให้ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโครมได้ไฟ daytime คาดเต็มโคมแบบนี้มีมาให้หน้าหล่อๆสไตล์ Rocco แบบนี้จัดเต็มมาเลยนะครับนี่เห็นไหมไฟตัดหมอกแบบ LED จากโรงงานเลยนะคันนี้นะหรือว่าจะเป็นคันนี้ดีรถกระบะ4ประตูยกสูงได้คาริบอยหลังมาจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะ isuzu D-Max เพชรใช้นะ 3.0 4x4 นะ V-Cross นะครับของคันนี้นะได้ชุดแต่ง V-Cross แบบนี้หล่อๆไปจากโรงงานนะดูไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีมาให้ไฟ daytime พาดมาหล่อๆแบบนี้ไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวนะได้ไฟตัดหมอกจากโรงงานตัดด้วยคิ้วโครเมียมหล่อๆได้ข้างหน้าสไตล์ V-Cross แบบนี้นะ 589,000 บาทได้รถปี2018 ไปใช้นะผ่อนเบาๆเพียง 11,000 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญากันเลยนะบอกแล้วว่ามาที่เนี่ยมาถูกทางนะมาถูกทางนะมาเจอกับมินนะคนรักกระบะเดี๋ยวไปกันต่อนะด้านหลังมาที่คันนี้นะ toyota Revo 4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้อีกแล้วนะเลขไมล์เพียง 54,000 โลเท่านั้นนะครับผมนี่ไฟหน้าแบบ multi-reflector นะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้ในตัวไฟตัดหมอกมีมาให้นะได้กระจังหน้าหล่อแบบนี้สไตล์ Rocco อีกแล้วนะโอ้โหหล่อๆแบบนี้นะรู้ไหมราคาเท่าไหร่ 495,000 บาทเท่านั้นนะได้ผ่อนเพียง 8,000 บาทตลอดอายุสัญญากันไปเลยจ้าไปกันต่อเลย4ประตูไม่พอ4ประตูยังไม่พอนะผมยังมี Smart Cab มาให้เลือกนะสำหรับเจ้า Toyota Revo 2.4e คันนี้นะได้เกียร์ออโต้ Smart Cab ยกสูงราคาเบาๆสบายๆนะกับราคา 459,000 บาทเท่านั้นเลขไมล์ 59,000 โลเท่านั้นนะไฟหน้าแบบ multi-reflector มีมาให้แบบนี้นะใสๆแบบนี้นะมาพร้อมกับไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวและกระจังหน้าหล่อๆตามสไตล์เหมือน Rocco เลยนะได้ไฟตัดหมอกจากโรงงานมีมาให้ด้วยนะคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆกับราคา 459,000 บาท หรือผ่อนเพียง 8,000 บาทตลอดอายุสัญญานะมี toyota ก็ต้องมี isuzu ชุดแต่งเต็มลำไปไหนไม่มีเขินกับเจ้า isuzu D-Max 3.0 เพชรไฮ 4x4 V-Cross อีกแล้วครับท่านแต่คันนี้พิเศษหน่อยนะ จะได้แม็กซิ่งนะ หรือแม็กแต่งสไตล์ฮัมเมอร์นะ ชุดกันชนหลังนะ สไตล์วัยรุ่นออสเตรเลีย โอ้โหงานมีที่ลากจูงเรือมาให้ ได้รถปี 2018 จดทะเบียน 2019 หรือผ่อนเพียง 11,000 บาทนะ ตลอดอายุสัญญากันไปเลย เอ้าไปกันต่อที่ด้านซ้ายกันดีกว่า มาต่อที่ด้านหลังนะครับผม มาอีก3คันตรงนี้นะ โอ้โห นี่มันสาวก isuzu อยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลยนะ isuzu D-Max 1.9 ตัว Z นะ ปี 2020 Highlander 4 ประตูนี้เกียร์ manual 6 speed นะ นี่นะโลโก้ DDI ตัว Z จัดมาให้นะ กล้องมองหลังมีมาให้ มาพร้อมกับฝาท้ายโครเมียมนะ มาพร้อมกับฝาท้ายโครเมียมนะ คันนี้เดี๋ยวเราพามาดูด้านหน้ากันนะว่าแจ่มแจ่มแมวแวววับขนาดไหน สีดำดุๆได้แม็กอลอยสีเทาจากโรงงานนะ โอ้โห ใครสนใจคันนี้นะ ผมขอเสนอราคานะ 589,000 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือว่าผ่อนเพียง 11,000 บาท ตลอดอายุสัญญาได้รถปี 2020 ได้ไฟหน้าหล่อๆแบบนี้ไปใช้นะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ดูไฟ daytime มาให้เพิ่มความสปอร์ตดีไซน์สุดๆนะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะ ไฟตัดหมอกจากโรงงาน จัดเต็มระบบไปเลยนะคันนี้นะถ้าสนใจอย่าลืมราคา 589,000 บาท ได้รถปี 2020 ไปใช้เกียร์ manual 6 speed นะ ผ่อนเพียง 11,000 บาทเท่านั้นนะครับV-Cross นะผมมีคันที่ 3 แล้วนะ ถ้าคุณตามผมมาตั้งแต่แรกนะ คุณเห็นแล้วนะ คันนี้คันที่ 3 นะ ผมมีมาให้นะ กับเจ้า Isuzu D-Max 30 Z Prestige V-Cross นะ4x4 คันนี้นะครับผมได้4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แอร์ออโต้ด้วยนะ ได้ชุดแต่ง V-Cross เต็มลำแบบนี้เลยนะครับผมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้ในตัวไฟ daytime มาให้ ไฟตัดหมอกจากโรงงานรัดกับกระจังหน้าสีเทาดำแบบนี้นะ พร้อมกับชุดแต่ง V-Cross แบบนี้มาให้นะ กับราคาน่ารักกรุบกริบกรุบกริบ 589,000 บาทเท่านั้น หรือผ่อนเพียง 11,000 บาทเท่านั้นนะ ตลอดอายุสัญญานะ จัดไปจ้าเอาไปทิ้งทวนกันที่คันนี้ดีกว่า ไอ้หน้าหล่อของ isuzu มั่งมาที่ไปเจอหน้าหล่อของ toyota กันแล้วนะ ทีนี้มาเจอหน้าหล่อของ isuzu กันบ้างดีกว่านะ มาเจอเล่าคันนี้เลยนะ isuzu D-Max 1.9 Stealth โอ้โห เป็นไงแค่เรียกชื่อก็เท่แล้วนะ สีขาวมุกหล่อๆ แบบนี้นะ มีมาให้จัดให้เต็มลำกับราคา 499,000 บาท คันนี้อยากจะบอกว่าเลขไมล์เพียง 90,000 โลเท่านั้นนะ ได้รถปี 2019 ไปใช้ ได้หน้าหล่อๆ แบบนี้ไปไหนมาไหนสาวกรี๊ดแน่นอนนะกับเจ้า isuzu คันนี้นะ นี่มาขนาดไฟหน้านะมีติดสีดำมาให้เพิ่มความสปอร์ตดีไซน์นะ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะ ไฟ daytime จัดเต็มระบบนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงาน ชุดแต่ง Stealth นะข้างหน้านะ จากโรงงานมีมาให้นะ หากใครสนใจราคา 499,000 บาท หรือผ่อนเพียง 8,000 บาทนะ ตลอดอายุสัญญานะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถกระบะโครงสร้างดีๆ ราคาสุดว้าวที่เรามี อันนี้คือเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับผมที่ผมเอามาให้ดูนะ แต่รถกระบะของเรามีมากกว่า 20-30 คันเลยนะครับผมหากคุณสนใจนะ เจ้ารถกระบะทุกรุ่นทุกแบบนะ คุณอุ้ย เฮ้ยแล้วคุณก็ไม่บอกผมเลย โอ้โห โอ้โห หากสนใจนะครับผมกับรถกระบะโครงสร้างดีๆแบบนี้นะครับผมคลิกเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าอยากมาดูรถตัวจริงและทดลองขับนะผมมาดูได้เลยนะครับที่บริษัท thorauto ของเรานะร้านเราตั้งอยู่มีนบุรีนะครับผมกรุงเทพมหานครนะครับผมหรือว่าอยู่ติดกับถนนหลักเลยนะสุวินทวงศ์นะครับผมตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะหรือว่าติดกับวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีนะสามารถมาดูรถและทดลองขับได้ทุกวันเลยครับ